อะไรนะเยอะไปนะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการซื้อสินค้าจากตู้บุญเติม กดเลือกสินค้านะครับ เครื่องดื่ม แล้วก็เลือกสินค้าเดี๋ยวอย่ารีบเลือกอะไรนะ กดสินค้าเลย กดสินค้านะครับ กดสินค้าเสร็จแล้วก็นะครับรอนะครับโอเคนะครับขึ้นมาให้หยอดเหรียญนะครับหยอดเหรียญตามจำนวน หยอดเหรียญ10ลงไปนะครับ ลงมาแล้วครับเร็วมาก ไหนดู ได้ตามที่กดไปเมื่อกี้เลย แล้วก็มีให้สะสมคะแนนด้วย โอเคนะ โอเคจ้า หยอดสินค้าที่ตู้บุญเติมไม่ยากครับ